ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนเลยครับ นี่แหละโจรตัวเป็นๆบุกเข้าไปในสำนักงานศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน มูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าเมืองอุดรธานี ช่วงเช้า 8 โมงกว่าๆมุ่งหน้าเดินตรงไปที่ลิ้นชัก แล้วก็ค่อยๆหา ค่อยๆหยิบเงินไปเน้นๆอย่างแนบเนียน ที่เอาไปนะเงินใครครับ
ก็เป็นเงินมูลนิธิค่ะ เป็นเงินรับบริจาค เป็นเงินที่เตรียมไว้ สำหรับแลกอะไรเงี้ยค่ะ ตามจุดต่างๆค่ะ
เท่าไหร่ เงินเยอะ ยอดเงิน
เงินที่หายประมาณ 3,800 ค่ะ
ไม่ใช่เงินน้องคนนี้ แต่เป็นเงินของคนบริจาคอยู่ในมือโจร 3,800 บาท แต่พี่ตำรวจเขาเก่ง ตามสืบไม่นานก็ตามตัวได้ถึงบ้านพักเรียบร้อย พบว่าเป็นโจรสาวสองอายุ 39 ปี พอถามปุ๊บ ก็ได้คำตอบแบบนี้
วันนี้หนูไม่ได้เอาเงินค่ะหนูไม่มีสักบาทค่ะ
อ่ะ
หนูไม่มีสักบาทอ่ะเดี๋ยวให้
ค่ะ
ซ่อนไว้ตรงไหนวะเนี่ย
ก๊อฟ ก๊อฟดูนี่อ่ะ
หนูไม่ได้เอามาค่ะ
ก๊อฟดูเนี่ยนี่
ค่ะ
ก๊อฟดูสิ
ก๊อฟดู
ใช่ก๊อฟไหม
ไม่หนูว่าไม่ใช่ค่ะเพราะว่าคนในเรือนจำเขาทำเหมือนหนูค่ะพี่
ฮะ
เมื่อวานนี้หนูเข้าไปอยู่ค่ะ
อันนี้ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ก๊อฟไหม
ไอ้กางเกงเหมือนเลยไหมเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
กางเกงใช่ไหมเนี่ย
กางเกงก๊อฟเปล่า
กางเกงเหมือนไหม
กางเกงเหมือนก๊อฟค่ะ
ฮ
เสื้อเหมือ
แล้ว
ะ
นไหม
ก็เสื้อไม่เหมือนค่ะ
เฮ้ย
เสื้อเหมือนไหม
ไม่เหมือนค่ะ
เอาเสื้อมีแถบขาวด้วยเนี่ย
อืม
ค่ะ
ไม่เหมือนใช่ไหม
ค่ะ
เขาเลียนแบบก๊อฟเนาะ
รองเท้าก็ไม่ใช่เนาะ
ค่ะ
แม่น้องกอล์ฟบอกไม่ใช่ตัวเอง แต่แต่งตัวเหมือนเป๊ะมากไม่มีผิดเพี้ยน หลักฐานชัดเจนขนาดนี้ พี่ตำรวจเขาไม่หลงกลซะหรอก ขนาดนำตัวขึ้นรถแล้ว ยังปฏิเสธเสียงแข็งอีก
ไม่ได้เอาค่ะ
เอ้าแล้วเงินที่ถือไปในมือเขาเรียกอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้ค่ะเพราะว่าก๊อฟ มีผิดปัญหากันกับน้องเอค่ะที่เรือนจำค่ะ
น้องเอนี่แต่งตัวคล้ายก๊อฟเหรอ
ค่ะ
เหมือนกันเด้
ค่ะ
แล้วคนในภาพคือใครอ่ะ
ค่ะ ก็น้องเอค่ะ
น้องเอไม่ใช่น้องก๊อฟ
เป็นฝาแฝดเราเหรอ
เป็นไม่ค่ะทำมาจากในเรือนจำค่ะหัวหน้า
อ๋อ
โธ่น้องเอที่เรือนจำไหนครับ หรือว่าน้อง AI ทำเสมือนเชียวโธ่ก็รู้ว่าเทรนด์ AI มันมาแรง แต่ถ้าจะใช้เป็นข้อแก้ตัวเวลาขโมย คงต้องอัปเดตเวอร์ชันใหม่ให้เนียนกว่านี้หน่อยนะน้องกอล์ฟ สะภาพ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ